ถ้าเกิดเป็นปลายปีที่แล้วเนี่ยถ้าเป็นระยะแพร่กระจายไปที่กระดูกความเห็นผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการกระจายบ้างแล้วนะครับจริงหรือเปล่าเพราะว่าระยะเวลาที่ย้อนกลับไปเนี่ยมันก็ใช้เวลาแค่ไม่เกินสัก 5-6 เดือน
เรื่องราวของไทม์ไลน์ที่ถูกปกปิด เริ่มต้นด้วยความเงียบงันในทำเนียบขาว ข้อมูลสุขภาพของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนถูกเก็บงำไว้ในแฟ้มลับที่เข้าถึงได้เฉพาะบุคคลไม่กี่คนเท่านั้น ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในวงในของวอชิงตันดีซีเมื่อมีเสียงกระซิบถึงการตรวจพบมะเร็งต่อมลูกหมากในระยะลุกลามถึงกระดูก แต่กลับไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชน จุดเริ่มต้นของความสงสัยอยู่ที่การตรวจสุขภาพประจำปีของประธานาธิบดีโจไบเดน ซึ่งตามปกติแล้ว ผลการตรวจจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน แต่ครั้งนี้กลับมีความล่าช้าอย่างผิดปกติ และเมื่อมีการแถลงผลการตรวจ กลับมีเพียงข้อมูลทั่วไปที่ไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดที่สำคัญ นักข่าวสายการเมืองเริ่มตั้งข้อสังเกตถึงตารางการทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน มีการยกเลิกการเดินทาง และการปรากฏตัวในที่สาธารณะหลายครั้ง ซึ่งถูกอธิบายว่าเป็นเหตุผลด้านตารางงาน แต่กลับไม่มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติม ในขณะเดียวกันมีรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทหารแห่งชาติวอลเตอร์รีดหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ถูกปกปิดภายใต้เหตุผลของการตรวจสุขภาพประจำหรือการรักษาอาการเล็กน้อย ความสงสัยเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีแหล่งข่าวภายในทำเนียบขาวออกมาเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ตรงกัน บางแหล่งข่าวระบุว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับการรักษามะเร็งมาเป็นเวลานานแล้ว ในขณะที่บางแหล่งข่าวกลับปฏิเสธข้อมูลดังกล่าว การวิเคราะห์ไทม์ไลน์อย่างละเอียดพบว่ามีช่วงเวลาหลายเดือนที่ข้อมูลสุขภาพของประธานาธิบดีไบเดนหายไปจากรายงานอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นช่วงที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงตารางการทำงานและการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เมื่อไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับสุขภาพของอดีตประธานาธิบดี ก็เกิดคำถามที่ตามมาถึงการปกปิดข้อมูลหรือไม่ ที่เพราะหากนับดูแล้ว ช่วงเวลาจากการประกาศชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยล่าสุด ก็มีคำถามถึงเรื่องของสุขภาพของโจไบเดนด้วย และเมื่อนับย้อนเวลาไป พบว่าความรุนแรงของโรคอาจต้องใช้เวลาตามหลักทางการแพทย์ ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุด ย้อนกลับไปปีที่แล้ว ดร.เควิน โอคอนเนอร์ แพทย์ประจำทำเนียบขาว ยืนยันในรายงานว่าโจไบเดนเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างสมบูรณ์แบบ โดยบอกว่าชายวัย 81 ปี มีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตชีวา และยังคงปฏิบัติหน้าที่ประธานาธิบดีได้ และ 1 ปีต่อมา ประธานาธิบดีโจไบเดนป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะลุกลาม และมีการแพร่กระจายไปถึงกระดูก
จริงๆก็ต้องเรียนว่า ระยะของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตอนที่ตรวจเจอเนี่ยเขาตรวจเจอในระยะไหนก็ต้องเรียนว่าโดยปกติเนี่ยปัจจุบันเขาจะแนะนำให้ผู้ชายเนี่ยครับสกรีนด้วยการตรวจ PSA ก่อน นะครับคือถ้า PSA เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าคนไข้รายนั้นๆเนี่ยควรจะอยู่ที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะไหนครับก็เลยไม่แน่ใจว่าของอดีตประธานาธิบดีเนี่ยตอนที่ตรวจเจอเนี่ยเขาตรวจเจอ PSA เนี่ยระดับที่ประมาณเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจากในข่าวเนี่ยก็คือมีการลามไปที่กระดูกแล้วเนี่ยซึ่งเป็นระยะ 4 มีการแพร่กระจายเนี่ยคิดว่าก็น่าจะ
ครับ
อาจจะเป็นมาสักระยะหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ตรงระยะเวลาเนี่ยคงตอบยากเพราะว่าอย่างคนไข้บางรายเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า
คือ
ตัว เซลล์มะเร็งเองเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดคือผมดูในเนื้อข่าวที่เขียนเนี่ยเนื่องจากระยะที่เจอผมไม่แน่ใจว่าเขาเจอ Gleason score เนี่ย 4+5 หรือ 5+4 ซึ่งเป็นลักษณะของ เป็นเซลล์มะเร็งที่เป็น aggressive ครับพวกนี้มันจะมีการกระจายได้เร็วครับ
อืม อย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันถึงแบบเป็นหลักปีไหมครับหรือแบบกี่เดือน
โดยปกติน่าจะใช้เวลาเป็นหลักปีครับ
อืมอืมแล้วมัน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขามีการตรวจตัว PSA ประเมินเป็นระยะระยะหรือเปล่าเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นปลายปีที่แล้วเนี่ยถ้าเป็นระยะแพร่กระจายไปที่กระดูกความเห็นผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการกระจายบ้างแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาปิดข่าวหรือเปล่า
อืม อืมอืม
เพราะว่าระยะเวลาที่ย้อนกลับไปเนี่ยมันก็ใช้เวลาแค่ไม่เกินสัก 5-6 เดือน
ครับ
นะครับ
ทีนี้ในมุมอย่างเงี้ยในมุมของจรรยาบรรณทางคุณหมอเองเนี่ยถ้าเกิดกรณีการปิดข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันถือว่าผิดพลาดหรือร้ายแรงหรือยังไงไหมครับ
อันนี้ผมตอบตรงนี้ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าคือเราไม่มีข้อมูลทางนู้นคือ
อืมๆ ครับ
คนที่เป็นคนตอบเนี่ยอาจจะถูกไม่แน่ใจว่า เขาตรวจตรง PSA หรือเปล่าเนี่ยครับอาจจะมีการตรวจเช็คร่างกายอย่างอื่นแต่ว่าไม่ได้เช็คในส่วนของการสกรีนของมะเร็งต่อมลูกหมากครับ
อื ม นาทีนี้คำถามที่ตามมาคือดร.โอคอนเนอร์มีส่วนรู้เห็นในการปกปิดนี้หรือไม่ จากข้อมูลของมะเร็งต่อมลูกหมากในระยะลุกลามต้องใช้เวลามากพอสมควรจึงจะพัฒนาไปถึงระยะที่ไบเดนได้รับการวินิจฉัยมะเร็งต่อมลูกหมากยังตรวจพบได้ง่ายอีกด้วย การตรวจเลือดหรือการตรวจต่อมลูกหมากแบบง่ายๆจะให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำเกือบ 100% เรื่องนี้อาจเป็นการปกปิดที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์วงการแพทย์ของประธานาธิบดี เมื่อแพทย์ประจำทำเนียบขาวซึ่งถือว่าเป็นระบบทางการแพทย์ที่ดีที่สุดในโลก แต่กลับตรวจไม่พบมะเร็งของไบเดนตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในที่สุดเมื่อแรงกดดันจากสื่อมวลชนและประชาชนเพิ่มมากขึ้น ทำเนียบขาวจึงออกแถลงการยอมรับว่าประธานาธิบดีไบเดนได้รับการวินิจฉัยมะเร็งต่อมลูกหมากระยะลุกลามถึงกระดูก
ตัวมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย มันก็จะเหมือนมะเร็งอื่นๆก็จะมีแบบแบ่งเป็นแบบคร่าวๆนะครับ
ครับ
ระยะเริ่มต้น ระยะแพร่กระจายรอบหรือว่าระยะกระจายไปที่อวัยวะอื่นซึ่งถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยก็คือ ตรงเนี้ยโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอาการครับ
อืม
ระยะเริ่มต้นหมายความว่ายังอยู่ในตัวต่อมลูกหมากยังไม่มีการแพร่กระจายรอบๆระยะเนี้ยส่วนใหญ่เราก็จะตรวจเจอจากการตรวจเลือดดูค่า PSA อะครับ
ครับ
มันก็จะขึ้นมากกว่าค่ามาตรฐานก็คือโดยปกติเนี่ยค่ามันไม่ควรจะเกิน4แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราตรวจแล้วว่าคนไข้รายเนี้ย <coughs> มีค่า PSA ที่มันมากกว่า4เนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งส่วนใหญ่ระยะเริ่มต้นจะไม่มีอาการซึ่งก็จะมีการแนะนำให้คนไข้เนี่ยตรวจชิ้นเนื้อเพื่อดูว่ามี
อืม
<coughs> มะเร็งซ่อนอยู่หรือเปล่าร่วมกับการทำ MRI ตัวต่อมลูกหมากครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นระยะกระจายออกรอบๆนะครับอันเนี้ยคนไข้อาจจะเริ่มมีอาการแล้วก็คืออาจจะมีอาการระคายเคืองปัสสาวะมีเลือดปนร่วมด้วย
อืม
นะครับอันนี้คือหมายถึงว่าระยะกระจายสู่อวัยวะรอบๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นระยะที่กระจายไปที่กระดูกอย่างเงี้ยครับคือก็อาจจะมีภาวะของ
อืม
มีการปวดกระดูกนะครับ
อืม
หรือไปกระดูกจนมีการ ยกตัวอย่างเช่นกระดูกสันหลังมีการหักกดทับพวกเส้นประสาททำให้ขาเดินไม่ได้หรือว่าไปที่กระดูกเชิงกรานอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีอาการหักง่ายกว่าปกติซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละระยะก็จะมีอาการแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ
อืม แสดงว่าอะถ้าเอาแบบถามแบบง่ายๆคือสมมุติว่า โจไบเดนเป็นถึงขั้นลามถึงกระดูกระยะที่5อันตรายเนี่ยคนภายนอกก็ไม่ได้สังเกต รู้ขนาดนั้นหรือแม้เจ้าตัวอาจจะแบบว่าเดินเหินสะดวกอะไรอย่างงี้อยู่ไหมครับ
ถูกต้องครับก็คือถ้าเป็นระยะกระจายไปกระดูกบางรายเนี่ยอาจจะ
อืม
แค่สแกนจากการทำเขาเรียกว่า โบนสแกนนะครับคือกระดูกทั่วตัวเนี่ยมีการลุกลามไปแล้วแต่ว่า กายภาพข้างนอกเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ
อืม
มันจะต้องพึ่งการตรวจพิเศษเพื่อดูว่ามันมีการกระจายไปที่กระดูกแล้วครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ